สวัสดีค่ะ พบกับ Talk About My Caladium by ขวัญชนกบอนสี วันนี้เรามีหน้าไม้สวยๆ ของบอนสีที่เป็นที่รู้จักสำหรับคนที่ชื่นชอบบอนสีหลายๆท่านนะคะ นั่นก็คือชายชล ซึ่งเป็นไม้ของอาวิเชียรสุดธูป เกิดจากการผ่าแผงมาจากอัปสรสวรรค์ ตัวของอัปสรสวรรค์นั้นเขาเป็นไม้เล็กนะคะ ซึ่งเป็นไม้ที่มีสีขาวป้ายแดง ส่วนชายชลนั้นจะเป็นสีเขียวป้ายแดงนะคะ เส้นและกระดูกเป็นสีขาว และมีเม็ดสีขาวกระจายอยู่บนพื้นใบ ความสูงของต้นมากกว่า สามสิบ เซน เป็นไม้ที่มีสีสันที่ตัดกันอย่างสวยงาม ก้านใบสีเขียว เป็นไม้ที่เลี้ยงง่าย สามารถปลูกเลี้ยงนอกตู้ได้ดี แล้วก็แทงหน่อง่าย สำหรับการออกดอกก็ไม่ยากนะคะ เราเคยผสมชายชลกับไม้สีพื้นตัวหนึ่ง แต่ปรากฏว่าไม่ได้ป้ายนะคะ แทบจะโละทิ้งทั้งหมด ยกเว้นต้นหนึ่งซึ่งมีป้ายติดมานิดๆ เช่นเดียวกับเวลาผ่าก็อาจจะได้ต้นที่ไม่มีป้ายเช่นเดียวกัน แต่ก่อนเราเรียกชายชลที่ไม่ป้ายว่าชายชาญ ตอนนั้นประสบการณ์เราน้อยเราก็เกือบจะซื้อชายชาญเข้ามาในสวนแล้วเหมือนกัน ปัจจุบันก็มีคนที่ผ่าชายชลได้หน้าที่แผงไปก็คือมีทั้งป้ายขาวและป้ายเหลือง สำหรับเราโดยส่วนตัวคิดว่าก็ไม่สวยเท่าชายชลต้นฉบับดั้งเดิมที่เป็นป้ายแบบนี้นะคะ ชื่อของชายชลนั้นเป็นชื่ออาคาร อาคารหนึ่งที่อยู่ในสวนหลวงรเก้านะคะ เพราะว่าตัวชายชลนั้นเขาเคยได้ไม้ยอดเยี่ยมในสนามการประกวดที่สวนหลวงรเก้าและได้จดทะเบียนชื่อกับสมาคมบอนสีแห่งประเทศไทยในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก เป็นบอนสีอีกต้นที่เราคิดว่าเขาสวยอมตะ หลายปีก่อนเราเคยทำชายชลในลักษณะของกอตกแต่งไปประกวด และก็ติดรางวัลหนึ่งในสามมาแล้วนะคะ คือจะบอกว่าติดรางวัลที่หนึ่งก็ไม่มั่นใจ เนื่องจากว่าหลายปีแล้ว แล้วก็เราก็ไปประกวดหลายต่อหลายครั้ง แต่ก่อนคนก็จะเข้าสู่วงการประกวดกันน้อย ก็ต้องช่วยๆกันเอาไม้ไป แม้ว่าเราจะเห็นว่าไม้ของเราไม่มีทางติดรางวัล เพื่อสร้างความคึกคักนะคะ ซึ่งเราก็มักใช้โอกาสนั้นในการขอคำแนะนำ แล้วก็ปรึกษากับครูบาอาจารย์ในการเลี้ยงหรือการผสมไม้ รวมถึงการแลกเปลี่ยนไม้กับเพื่อนฝูงในวงการเดียวกันด้วย สำหรับชายชลต้นนี้มีอายุหัวหลายปีแล้ว เนื่องจากเราทำเก็บไว้ลักษณะของพ่อแม่พันธุ์ ไม่ว่าเขาจะทิ้งใบไปกี่ครั้งหรือยุบไปกี่หน เขาก็เกิดขึ้นมาใหม่และสวยงามเสมอ ตราบใดที่หัวเขายังอยู่ เขาก็ไม่มีวันตาย นี่คือข้อดีของบอนสี และพบกันในคลิปต่อไป สวัสดีค่ะ